นี่ค่ะ ทุกครั้งจะมาเก็บใบแล้วก็กลับ วันนี้เหงนมองขึ้นข้างบน ดูนะคะ ลูกมะกรูดเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกเยอะเลย เอาไปสักเพราะว่าไม่ไม่ได้เหงนมองขึ้นข้างบนสักที เพราะมาเก็บเอาแต่ใบเขา เพราะว่าข้างล่างไม่ไม่มีข้างล่างมีแต่ใบ แต่ถ้าฝน ฝนตกมาเยอะอ่ะจะทำให้เงาะร่วง แต่ที่ใบใบเขาแห้งๆนี่ที่ว่าช่วงก่อนหน้าที่ว่าแล้งนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเปลี่ยนสีสันแล้วนะคะ ก็ยังยังยังสุกไม่เยอะนะ เริ่มมีสีสันขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ แต่ก็ยังยังไม่เยอะ แต่ถ้าฝน ฝนตกมาเยอะอ่ะจะทำให้เงาะร่วง แต่ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเก็บเอาใบมะกรูดนะคะ เอาไป ปรุงอาหารนะคะ ผมก็นุ่มลื่นดีนะคะมะกรูด คนสมัยก่อนเอาไปใส่กับน้ำน้ำข้าว เพราะว่าไม่ไม่ได้เหงนมองขึ้นข้างบนสักที เพราะมาเก็บเอาแต่ใบเขา เพราะว่าข้างล่างไม่ไม่มีข้างล่างมีแต่ใบ นี่ค่ะ ลูกเยอะเลย เอาไปสั่งค่ะ มี มีเมฆต่อด้วยนะคะ นั่นไง บินไปละ เมฆ อันนี้จะเป็นต้นมีมีอยู่ต้นเดียวนะคะที่ที่สุกก่อนเพื่อนนี่ค่ะที่ที่ลูกไหนที่มันแตกๆอ่ะเขาจะเขาจะมาดูดเอาน้ำหวาน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเก็บเอาใบมะกรูดนะคะ เอาไป ปรุงอาหารนะคะ อันนี้จะเป็นต้นมีมีอยู่ต้นเดียวนะคะที่ที่สุกก่อนเพื่อนนี่ค่ะผมก็นุ่มลื่นดีนะคะมะกรูด คนสมัยก่อนเอาไปใส่กับน้ำน้ำข้าว เพราะว่าไม่ไม่ได้เหงนมองขึ้นข้างบนสักที เพราะมาเก็บเอาแต่ใบเขา เพราะว่าข้างล่างไม่ไม่มีข้างล่างมีแต่ใบ นี่ค่ะ มี มีเมฆต่อด้วยนะคะ นั่นไง บินไปละ เมฆ อันนี้จะเป็นต้นมีมีอยู่ต้นเดียวนะคะที่ที่สุกก่อนเพื่อนนี่ค่ะผมก็นุ่มลื่นดีนะคะมะกรูด คนสมัยก่อนเอาไปใส่กับน้ำน้ำข้าว ถ้าถ้าฝนไม่ตกก็เขาก็จะเริ่มสุกเร็วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกเยอะเลย เอาไปสัก ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ทุกครั้งจะมาเก็บใบแล้วก็กลับ วันนี้เหงนมองขึ้นข้างบน ดูนะคะ ลูกมะกรูดเยอะมากเลยค่ะ ผมจะหอมลื่น นี่อันนี้ก็เป็นต้นเงาะที่ว่าเริ่มสุกนะคะ ดู เริ่มมีสีสันขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ แต่ก็ยังยังไม่เยอะก็ยังยังยังสุกไม่เยอะนะคะ มีมีเมฆต่อด้วยนะคะ นั่นไง บินไปละ เมฆค่ะ มีมีเมฆต่อด้วยนะคะ นั่นไง บินไปละ เมฆที่ลูกไหนที่มันแตกๆอ่ะเขาจะเขาจะมาดูดเอาน้ำหวานผมก็นุ่มลื่นดีนะคะมะกรูด คนสมัยก่อนเอาไปใส่กับน้ำน้ำข้าว ก็ยังยังยังสุกไม่เยอะนะที่ลูกไหนที่มันแตกๆอ่ะเขาจะเขาจะมาดูดเอาน้ำหวาน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ผมจะหอมลื่น นี่อันนี้ก็เป็นต้นเงาะที่ว่าเริ่มสุกนะคะ ดูนะคะ แต่ก็อีกอีกไม่กี่วันเพราะว่าถ้าถ้าสุกแล้วก็จะสุกเร็วมาก บนเสี้ยว เทศกาลเงาะนะคะ แต่ก็อีกอีกไม่กี่วันเพราะว่าถ้าถ้าสุกแล้วก็จะสุกเร็วมาก เดี๋ยวช่วงน่าจะเป็นช่วง ช่วงกรกฎานะจะจะมีงานเงาะของตำเดี๋ยวช่วงน่าจะเป็นช่วง ช่วงกรกฎานะจะจะมีงานเงาะของ ตำนะคะ แต่ก็ อีกอีกไม่กี่วันเพราะว่าถ้าถ้าสุกแล้วก็จะสุกเร็วมาก ผมจะหอมลื่น นี่อันนี้ก็เป็น ต้นเงาะที่ว่าเริ่มสุกนะคะ ดูบนเสี้ยว เทศกาลเงาะ นี่ค่ะ ทุกครั้งจะมาเก็บใบแล้วก็กลับวันนี้เหงนมองขึ้นข้างบน ดูนะคะลูกมะกรูดเยอะมากเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเก็บเอาใบมะกรูดนะคะเอาไป ปรุงอาหารนะคะ ผมก็นุ่มลื่นดีนะคะมะกรูด คนสมัยก่อนเอาไปใส่กับน้ำน้ำข้าว นี่ค่ะ ทุกครั้งจะมาเก็บใบแล้วก็กลับวันนี้เหงนมองขึ้นข้างบน ดูนะคะลูกมะกรูดเยอะมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเก็บเอาใบมะกรูดนะคะเอาไป ปรุงอาหารนะคะ ที่ลูกไหนที่มันแตกๆอ่ะเขาจะเขาจะมาดูดเอาน้ำหวาน นี่ค่ะ มี มีเมฆต่อด้วยนะคะ นั่นไง บินไปละ เมฆ ก็ยัง ยังยังสุกไม่เยอะนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ แต่ถ้าฝน ฝนตกมาเยอะอ่ะจะทำให้เงาะร่วง แต่ ดกเลย ลูกโตแล้วด้วย เพิ่งรู้ว่าเขามีลูกแล้ว นี่ค่ะ มี มีเมฆต่อด้วยนะคะ นั่นไง บินไปละ แม่ต่อมา อ่าเอาน้ำหวานจากเงาะ ไปให้ลูกเขา เงาะที่ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ทุกครั้งจะมาเก็บใบแล้วก็กลับ วันนี้เหงนมองขึ้นข้างบน ดูนะคะ ลูกมะกรูดเยอะมากเลยค่ะนะคะ แต่ก็ อีกอีกไม่กี่วันเพราะว่าถ้าถ้าสุกแล้วก็จะสุกเร็วมาก ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ แต่ถ้าฝน ฝนตกมาเยอะอ่ะจะทำให้เงาะร่วง แต่บนเสี้ยว เทศกาลเงาะ